สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เงียบๆนะ สามตัว ได้แล้วอย่าพึ่ง ได้แล้วอย่าพึ่ง มาเงียบๆปล่อยให้เฉพาะไลนี้ไลเดียวเด้อ ไลนี้ไลเดียว เดี๋ยวรอคนก่อนแป๊บนึง ให้ไล่ไปจักหน่อยก่อน อยากแชร์แชร์นะไม่อยากแชร์ไม่เป็นไร ใครแชร์ก็ขอบคุณมากใครไม่แชร์ก็ เลข3ตัวปอจะไม่ซื้อนะคะ เลข3ตัวปอจะไม่ซื้อ เพราะว่า เดี๋ยวลองจะไม่ซื้อดู ว่ามันจะยังไง ปอจะบอกทุกคนก่อนนะคะว่า3ตัวนี้ ได้มาจากที่เดิมนั่นแหละ ได้มาจากที่เดิม เสร็จแล้ว ตอนแรกนะปอว่าปอจะยังไม่ปล่อย เขาก็ได้มาอย่างนี้แหละตอนแรกว่าจะยังไม่ปล่อย ก็เลยแบบว่า ใครที่อยากได้ก็เข้ามาเอาใครที่อยากได้เนาะก็เข้ามาเอา ปอปล่อย3ตัวเหมือนเดิมนะ อะไรนะ ไอดอลมาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะไอดอลใช่ไหมปอนึกว่าเป็นดอลลี่ไอ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ได้แล้ว เงียบๆไว้ก่อนนะคะปอจะปล่อยในไลฟ์สดแต่ว่าปอยังไม่ปล่อยในเพจหรือว่าในกลุ่ม นะคะจะให้เฉพาะคนที่ อยากได้ก่อน นะ เอารางวัลที่1มาอุดร5775ไปเอารางวัลที่อุดรมาแล้วค่ะ5775ใช่ไหม งวดนี้เดี๋ยวพี่น้อง มันต้องมีวันที่เราได้3ตัวเหมือนเดิม ใครยังไม่แชร์แชร์ ตอนแรกว่าจะไม่อยากแชร์ไม่อยากให้แชร์นะ อยากแบบว่าให้ หางเดียวเหมือนเดิมนะไม่ได้หลายหางเลย <laughs> ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าปอให้3ตัวแค่หางเดียวจะไม่ให้หลายหาง รอค่ะคนสวยแป๊บนึงนะทุกคน ช่วยกันออกไปหน่อยแป๊บนึงนะทุกคนนะแป๊บนึงนะคะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม เข้าไปก่อน ปอปักลิงก์ให้แล้ว ปอปักลิงก์ให้แล้วนะ ขอบคุณค่ะปอไปล้างตาล้างอะไรมาแล้ว ไผท่านกับท่านหลับไปบอกง่ายๆไผท่านกับท่าน3ตัว ของปอไม่ต้องตัดเล่น3ตัวของปอไม่ต้องตัดเล่นแต่ใครอยากตัดใครงบเยอะอยากตัดตัด อันนี้แล้วแต่ดวงปอบอกเลยว่าแล้วแต่ดวง แต่ปอให้3ตัว3ตัวสีเขาหรือเปล่าเขาปอบรูด้วยค่ะ แต่ให้ซื้อไว้เลย พยายามที่จะปล่อยกว่าอุ้ยคน หรือจะเอา2ตัวให้แม่เลือกเอาแม่อยากเอาไปซื้ออะไรก่อน เอาไปซื้อล็อตก่อน แม่อยากเอาไปซื้อล็อตก่อน หรือว่าอะไรก่อน เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ข้าเจ้าก็ส่งมาให้แล้วพี่น้อง ส่งมาให้แล้ว ปอก็เลยถามว่าเอ้า คือเอามาให้เร็วแท้ ตอนแรกนะว่าคุยกันว่าน่าจะวันที่25เนาะ น่าจะวันที่25หรือประมาณวันที่ หรือประมาณวันที่ เดี๋ยวนะคะ ประมาณวันที่24 25เข้ากลุ่มราคาแชร์ด้วยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ ปอละเจ็บตาปอได้ดูนี่ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแม่เข้ากลุ่มนะ200กับ200บ่เป็นหยังจ้า อยากเอาถ้าคนมันเยอะ คนมันหลายเนาะพี่น้องงวดที่แล้วคนมันเยอะ งวดที่แล้วคนมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะทุกคนรอก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไปเข้ากลุ่มเด้อ หรือว่าปอจะปล่อยในกลุ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะคะ งวดนี้มันออกวันศุกร์เนาะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวปอดูนี้ก่อนแป๊บนึงนะ ปอมักเบิง เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆเด้อ ปล่อยก่อนเลยค่ะใกล้ๆเดี๋ยวอันแมนจ้าปออยากปล่อยก่อนให้เฉพาะคนที่ว่าเพิ่นติดตามเพจปอนะคะ ไผมักกะซื้อเด้อบ่มักกะผ่านโหลดอย่ามาด่ากัน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวปอจะให้เขียนนะคะเดี๋ยวปอจะให้ อันนั้นเอาให้พิมพ์เอา เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวนะคะ303 คน จะแชร์อีกไหมถ้าไม่แชร์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงบอกครับ พยายาม จ้าปอพยายามอยู่ค่ะ309 คน อ๋อมันตรงกับวันพฤหัสเนาะไม่เป็นไรมันอ่อนพฤหัสเหมือนเดิม มักกับไปหาซื้อบ่มักกับผ่าน เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อยู่ใส่ละ ที่แรกว่าจะบอกปล่อยเด้ แต่ว่าบอกเขาว่าโอ๊ย แก้มือ แก้มือแก้มือพี่น้อง แก้มือแต่3 ตัว ถามว่ามันจะเข้า3 ตัวไหมปอไม่รู้นะ เพราะว่าพวกปอเนี่ยสิได้มาเทละหาง3 ตัวเนี่ยปอจะมาได้ทีละหาง ปอจะได้มาทีละหางจะไม่ได้หลายหางเลย ใครอยากซื้อก็ซื้อ ซื้อไว้ติดไว้หน่อยก็ยังดีถามว่าโอกาส3 ตัวตรงมันจะมาไหมมันก็ไม่แน่ ปอบอกเลยว่าบอแน่เป็นอย่างคือว่าบอแน่ ทำไมถึงว่าไม่แน่เพราะว่าเขาเคยถือมาแล้วกับเจ้านี้เราเคยถูกมาแล้วใช่ไหมล่ะแม่นบอ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อ่ะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ตอนนี้เลยจ้ะ ไผบ่ทันได้เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ตอนนี้เลยปอรับบ่หลายคนเลยจ้ะ คุณปอว่า38จะมาคือสู่เทือบอ3883โอ น่าจะบอแล้วจ้ะน่าจะบอแล้วแต่ว่าถ้ามันออกก็สิเกินไปอยู่เด้ปอว่านะ เออ ถ้ามันออกก็สิเกินไปอยู่ปอว่านะ อันไผมีตรงซื้อก็ไปหาซื้อปอแนะนำ3ตัวเนี่ยบ่ต้องไปซื้อล็อต3ตัวไม่ต้องไปซื้อล็อต ได้แล้วเงียบๆไปก่อน อย่าพึ่ง ปล่อยอย่าพึ่งแบบว่าบอกคน เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย ปอว่าปอบอกคนหลายโพด งวดนี้ใจเราจะตรงกันไหมน้องปอแม่นบ่ เดี๋ยวปอจะให้พิมพ์เด้อพร้อมไป ถ้า ปอถ่ายเล่าทรงมา เราบอกว่านั่งจะทรงมา ก็เลยว่าถ่ายให้เราทรงมาอีกก่อนว่าจังใดสันเด เข้าแล้วค่ะใครยังไม่เข้าเข้าไปตอนนี้นะปอรับคนไม่เยอะเด้อ แป๊บนึงเด้อพี่น้อง ปอรับคนไม่เยอะ รับคนไม่เยอะจะ400คนเบิงเนี่ย แต่ว่าปกยานแป๊กอยู่ดิ แต่ก็กลัวแป๊กเหมือนกันแต่ไม่แป๊กเยอะหรอก เลขมีน้อยตัวไม่ได้มีเยอะ เลขมีไม่เยอะ เข้าไป เลขอะไรคะเดี๋ยวรอค่ะแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนเพราะว่าปอรออีกตัวหนึ่งอยู่แป๊บหนึ่งนะมันมีหางเดียวแหละ แป๊บหนึ่งนะงวดนี้ในใจใช่ไหม540ใช่ไหม ของปอไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไผ่บอสในเข่าเดี๋ยวรออีกหนึ่งตัวค่ะเขาส่งมาแล้ว2ตัว หมายถึง2ฮะเขาเรียกว่าตัวเนาะ เดี๋ยว ตัวหนึ่งค่ะเลข3ตัวมี3ตัว ไม่ใช่3ตัวแบบนั้นนะไม่ใช่3หางนะทุกคน3ตัวเนาะ มีหา7บ่นอบอจ้ะบ่มี ไม่มี57ไม่มี57 ซื้อไว้ในเด้อไผมักซื้อไว้ไผบ่มักบ่ต้องซื้อ แต่ว่าปอคิดว่าน่าจะตรงใจกับหลายๆคนอยู่ เข้าแล้วค่ะคนสวยขอบคุณค่ะ มักซื้อเด้อ340กว่าคนดันให้มันขึ้นจะ400แป๊บนึงเด้อพี่น้องถ่ายเพิ่นส่งมาอยู่จ้าแป๊บนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงค่ะรออีกหนึ่งตัว9จะมาไหมคะน้องปอเดี๋ยวนะคะ9จะมาไหมวะตีทำมาลาง98ชอบมากๆเลยค่ะมี8ใช่ไหม ของปอมันไม่ได้8ไหม มันได้6 20จะมาไหมครับ มั่นใจไหมล่ะถ้ามั่นใจ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ก็ซื้อได้ เข้าแล้วค่ะยังไม่เข้าเข้าเด้อรีบเข้าเด้อถ้าปอปิดไลฟ์แล้วไม่ได้เข้าเด้อ มัก27บอสัน27บอ มันก็คือว่านั่นล่ะวะเนาะ มันก็แล้วแต่เฮามักแหละ บ่เห็นหน้าน้องปอ มืดว่าซั่นมืดบ่304เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึงถ่ายอีกตรง เข้าตรงไหนคะจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์จ้าเห็นบ่เห็นลิงก์หน้าไลฟ์บ่ ถ่ายอีกตัวนึงก่อนจ้าแป๊บนึง เพิ่นก็ที่แรกปอว่าปอจะบ่ทันได้ปล่อย เพราะว่า ปอคิดว่า เลขมัน ปอคิดว่าถ้าเฮาบอกคนหลายแต่ว่าปอบ่รู้ว่าปอจะบอกคนอีกบ่นะ65บอก65ไม่มีนะแม่ คนก็บอกว่า58อะไรอย่างเงี้ยคนก็บอกว่า58นู่นนี่นั่นเนาะ ทำไมคนว่า58เยอะจัง งง ลอตเตอรี่แพงมากเลยค่ะ98ชุดละ200ปอถึงบอกให้ทุกคนไปหาก่อนไง มันมืดค่ะ เห็นไหม ทุกคนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้า ปอดูคนในกลุ่มก่อน งวดนี้กลัวมาศูนย์มี02บอสัน เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะใคร รีบออกไปก่อนได้เลย เดี๋ยวนะคะ ต้องถ่ายอีกตัวนึงจ้าเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นได้มาเพิ่นก็บอกเฮาเลย แป๊บนึงเด้อจ้าถ้าบ่โดนดอกใจเย็นๆ64 65อันใช่ค่ะปอไม่ได้ให้65นะ64 65ไม่มีจ้ะ เลขปู กะดังมากมันบ่58มันบ่ แต่ก็บ่แน่ดอก แต่ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่ เลขสวยอยู่นะ085มักพี่น้องกับพิมพ์กันมาเอาอย่าฝ่าวเด้อจ้าแป๊บเดียวจ้าเพิ่นบอกให้ทาแป๊บนึง ก็ได้อยู่นะ ถ่ายตัวหนึ่งจ้าถ่ายตัวหนึ่งเพิ่นให้มา2ตัวละ ไม่มีจ้าไม่มี95เลย เดี๋ยวอย่าฝ่าวเด้อพี่น้องเด้อ77ค่ะ236เปล่าลูกว่าสันบอจ้าบอแมน มี20เปล่าปีใหม่เราต้องรวยไปด้วยกัน เลขนะข้าเจ้าบอกว่าเลขบ่มีหลายตัว เลขไม่มีหลายตัว มันตรงกับเขาบอกว่ามันตรงกับวันพฤหัสจริงๆปอดูผิด คนสวยมาแล้วค่ะปอดูผิด ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้า อย่าว่า68เด้อว่าสัน น่าจะบ่แม่นอะ68ดังไหมทุกคน68ดังไหม จะถึง400ไหม จะถึง400คนไหม ปล่อยก่อนได้ก่อนบรีบจ้ารอได้เสมอจ้าแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่งจ้าเหลืออีกตัวหนึ่งพี่น้องถ้าไผอยากกันนั้นเขากุมดีที่สุดคือเขากุม แต่ว่าปออาจจะปล่อยอยู่ เพราะว่าที่แรกนะ ปอบอกกับเพิ่นว่า จะบ่ทันได้ปล่อยแต่ว่าเลขมันก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่นจะปล่อยมาให้เฮาดังมากใช่ไหมแล้วแต่ มันแล้วแต่เพิ่นน่ะจะปล่อยมาให้เราเพิ่นอยากคิดในเฮามือใดเพิ่นก็คิดในเฮามือนั้นพี่น้องเข้าใจบ่เลข3ตัวมันจะไม่ใช่เลขปอ มันจะเป็นเลขคนอื่นงวดที่แล้วมันก็เป็นเลขคนอื่นมันไม่ใช่เลขปอ ชอบ8ใช่ไหม8กับ9นี่ปอคิดว่ามาบนเอ้ยมาล่าง8นะ8แล้วก็9นะปอคิดว่ามาล่าง ถ้ามาเด้อ ใจสิขาดรุ่นค่ะ แมนใจเย็นๆใจเย็นๆแม่นบอก68พี่เข้าไปในกลุ่มบ่ดีโทรศัพท์ออกเฉยเลยค่ะ985ชัวร์ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่985สวัสดีครับ แม่ผู้ใดมักซื้อน้ำปอไผบ่มักผ่าน รอตามงวดที่แล้วมันไม่ถูกเนาะก็เข้าใจอยู่ว่ามันไม่ถูก แต่ว่า มันกับบ่แน่ ถามว่าเพิ่นคิดแม่นบ่เพิ่นคิดแม่นอยู่จ้า มันกับมีงวดเขางวดบ่เขา อยู่แล้วเลขนะ งวดที่แล้วเห็นบ่มันบ่มาเลยเพราะว่าอาจจะปออาจจะบอกคนหลายโพดหรือกับบ่จัก ยังไม่เข้ากลุ่มไปเข้า88เปล่าน้องปอไม่ใช่ค่ะ อ่ะ พร้อมยัง พร้อมพิมพ์พร้อมมาแล้วค่ะ พร้อมพิมพ์พร้อมมาแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ พร้อมพิมพ์พร้อม385เคยออกวันอาทิตย์ค่ะ เอ้ยเคยออก วันพฤหัสใช่ไหมพร้อมเนาะพร้อมยัง พร้อมพิมพ์นะ แม่ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปอให้เวลากดเข้ากลุ่มหน่อย1 นาทีปอให้เวลาเข้ากลุ่ม1 นาทีไผบ่ให้ได้เข้าฝ้าวเขาตอนนี้เด้อจ้ะ ไผบ่ให้ได้เข้าไปก่อนตอนนี้ผู้ใดเข้าแล้ว พร้อมแล้วกดพร้อมขึ้นมาเดี๋ยวปอให้3 ตัวแม่3 ตัว ปอบ่รู้ว่ามันจะออก3 ตัวปอเด้อ แต่ว่าให้แม่ซื้อไว้แน่ เลขไม่เยอะค่ะงวดนี้ เลขบ่ได้ใหญ่นะ เลขมีแค่ มันเป็นเลขอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหามหรือเปล่า มันเป็นเลขหามนะ งวดนี้นะ หามไหมเขาเรียกว่าอะไรสมมติว่ามีหามไหมเขาเรียกว่าหามไหมแม่ ถือมันเป็นหามไหม กดนะกดเข้ากลุ่มตอนนี้ รอพิมพ์ ปอกกระพร้อมเพื่อกันหรอวะอ่ะมา406คนดู คอยถือเด้อพี่น้องเนาะคอยมาพร้อมกันหลายๆคอยถือ หลดๆคอยถือหลดๆ6 7 6 7 6 6 7 6มันเป็นเลขหามไหมทุกคน มันเป็นเลขหามไหม6 7 6พิมพ์ ชอบไหม ทำไมเลขมาแบบนี้มันสิ้นปีแล้วนะแม่ ปละขั้นตา6 7ซ้ำนี่ละแยกย่าย มันมีเลขแค่2ตัวเองเนาะ66กับ76ถ้าคนจะตัดเล่นนะ6 7 6มีซ้ำนี่ละหางเดียว มักสื่อบ่มักผ่านโหลด6 7 6พะนะ6 7 6มักสื่อเด้อบ่มักผ่านเด้อแม่เด้อ มาบอกแค่นี้แหละ แยกย้ายแม่ แยกย้ายแม่ แยกย้ายแม่แยกย้าย ไม่ต้องอยู่นานแยกย้าย6 7 6ค่ะ อย่าเพิ่งไปบอกใครนะปอยังไม่ได้ปล่อยเป็นทางการนะคะ แต่ว่านะให้ตัวนี้แหละ6 7 6ขอให้มาที่เดินอยากรวยค่ะ แค่นี้แหละ อยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ตอนนี้เลยนะแม่6 7 6 6 7 6 2ตัวก็7 6สวยมากครับมักบ่มักสื่อบ่มักผ่านเด้อ บ่มักผ่านมักสื่อบ่มักผ่านแค่นั้นเอง ถ้าจะเข้ามาวงการนี้แล้วต้องกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสีย ขอบคุณมากๆค่ะน้องปอปล่อยแล้วนะ อย่าว่าเราไม่ปล่อยนะเราไปหาซื้อได้เลยนะแม่นะ6 7 6สิ้นปีบน300คนดู6 7 6นะแม่นะ มันเคยถูก3ตัวปอก็ว่ามันโอกาสมันถูกอ่ะ รวยๆค่ะทุกคน แล้วแต่นะใครจะยังไงก็แล้วแต่ มักซื้อบ่มักผ่านจบแค่นั้นเอง200กว่าคนแยกย้ายค่ะแม่ แยกย้าย เหมือนตัวเก่าเปล่าคะ กับเพิ่นให้มาจังสี่จ้าแล้วแต่จะมัก ตัวเก่าก็67นั่นแหละ ตัวเก่าก็67นั่นแหละ แต่เลข3ตัวมันเป็น676เหมือนตัวเก่าถ้าพี่ไม่อยากซื้อพี่ก็ไม่ต้องซื้อจ้ะ อย่าทักเลขไปในทางที่บ่เลิศ ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้แค่นั้นเอง ตัวเก่าก็คือตัวเก่านั่นแหละ งวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่ผ่านมา มักก็ค่อยซื้อบ่มักก็ผ่านปอบอกเสมอ ก็ซ้ำตัวเก่างวดที่แล้วล่ะ ได้มาตัวนี้ มาแน่นอนค่ะน้องปอคิดเนาะ ก็คือว่านั่นแหละว่าเนาะแล้วแต่ว่าคนมัก แล้วแต่นะมักอยู่จะ มักหลายเลขนี้ปังๆเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อล็อตก็ได้นะหรือแล้วแต่แต่89อ่ะปออยากให้ซื้อล็อต ตามเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ลองดูนะ3ตัวให้676นะแม่ซื้อตัวเต็งด้วยนะ ตอนแรกว่าจะบ่ปล่อยเพราะว่า น่าจะปล่อยวันที่25 26อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เลยนะ เอาตามนี้เลย ไปแล้วนะทีนี้นะ ขอบคุณค่ะไปแล้วปอลบไลค์นะคะ